เปิดตัวแล้ว Nokia 8.3 5G Smartphone 5G รุ่นแรกของทาง Nokia เปิดตัวแล้ว Nokia 8.3 5G Smartphone 5G รุ่นแรกของทาง Nokia เปิดตัวแล้ว Nokia 8.3 5G Smartphone 5G รุ่นแรกของทาง Nokia ล่าสุดทาง HMD Global ที่เป็นบริษัทแม่ของทาง Nokia ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน 3 รุ่นใหม่ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Nokia 8.3 5G Nokia 2.4 และ Nokia 3.4 ซึ่งรุ่น Nokia 3.4 และ Nokia 2.4 ผมได้ทำข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูก่อนได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมเลยขอพูดถึงรุ่น Nokia 8.3 5G รุ่นเดียวนะครับ โดยรุ่น Nokia 8.3 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G รุ่นแรกของทาง Nokia เลยทีเดียวครับ ที่มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.81 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 765G ให้แรมมาที่ 8 GB และรอม 128 GB ส่วนเรื่องกล้องครับก็ยังร่วมมือกับทาง Zeiss Optics เหมือนเดิมครับ โดยให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล เลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 24 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Nokia 8.3 5G มีราคาอยู่ที่ 699 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 22,000 บาทครับ และจะวางจำหน่ายผ่านทาง Amazon ของทางสหรัฐอเมริกาด้วยครับ ส่วนบ้านเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ และมีราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ